กาดนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเริ่มพากันนมัสการพระรัตนตรัยแล้วตอนนี้ไปก็ขอท่านทั้งหลายตั้งใจสงบจิตให้มีอารมณ์เป็นเอกคตารมขณะที่รับฟังคำแนะนำเอาหูฟังแล้วก็ใจคิดติดตามไปด้วย ถ้าฟังเฉยๆมีผลน้อยก็เป็นสัญญาการฟังเฉพาะสัญญาฟัางเฉพาะสัญญาคือความจำอย่างเดียวย่อไม่เกิดประโยชน์ <c oughs> ประโยชน์ที่จะพึงได้ก็คือฟังด้วยแล้วก็คิดตามไปด้วยสร้างความเข้าใจให้เกิดแล้วก็นำไปประพฤติธปฏิบัติอันนี้จึงจะมีประโยชน์สำหรับวันนี้ ก็อยาขอแนะนำบรรดาท่านทั้งหลายในศรัทธาจริตในข้อที่เรียกว่าสังขานุสติกรรมฐานตัะว่าเป็นกรรมฐานสนับสนุนศรัทธาให้เดินไปในทางที่ถูกเดินไปในทางที่ตรงอันนี้เป็นความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านการเจริญสังขานุสติ กับพุทธานุสติธรรมานุสติมีอาการเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือว่าเรานึกถึงพระอริยสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งเป็นที่เคารพหรือถ้าเราหาพระอริยสงฆ์ไม่ได้ก็ใช้พระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งเป็นที่เคารพเพื่อโดยน้อมจิตคิดถึงท่านอยู่เสมอแล้วก็ใช้คำภาวนาว่สสังโฆ เวลาใ,ใจเข้านึกวกาสังเวลาออกจใจใจออกเร้ว่าโคอย่างนี้เป็นปกติการใช้คำภาวนาแบบนี้กำหนดจิตแบบนี้กำหนดลมให้ใจเขาออกด้วยอย่างนี้จัดเป็นสมถะภาวนาล้วนผลที่จะพึงได้ก็คือเข้าถึงจตุติฌานฌานที่สี่ถ้าเป็นกำลังของจิตสูงสุด อริสงขุชชานสี่นั่นก็คือเป็นพรมชั้นที่สิบหรือว่าชั้นที่สิบเอ็ดแต่ถ้าว่าอารมณ์จิตของเราเป็นแค่คณิกะสมาธิรูกปรจารสมาธิไม่เข้าถึงฌานสมาบัติผลทีเ่เพื่งได้ก็คือกามาวจรสวรรค์ก็ไปนอันว่าการกระทำแบบต้น ถึงแม้ว่าจะใชอารมณ์เต่เพียงน้อยคุมอารมณ์จิตให้อยู่ในเขตของสมาธิก็มีผลไม่น้อยขึ้นเชื่วว่าเป็นความเดียปนประเสริฐแต่ว่าผลที่เราต้องการและองค์สมเด็จพระพุทธเจ้ามีความมุ่งหมายไม่ต้องการเพียงเท่าน,นี้เพราะว่าถ้าเราจะทรงจิตเป็นฌานโลกีก็ยังไม่พ้นมัตะ์สงสาร เราจะตายจากคนไปเป็นพรหมถือว่าเป็นที่แองเป็นเทพชั้นสูงสุดเป็นผู้ทรงจิตเือรนาธรรมปีติมีความสันโดษเป็นสำคัญต <c oughs> ิงกัน,นั้นมาบทบุญวาสนาบารมีเราก็ต้องเวียนไหวตายเกิดในวัฏฏ์ตอสงสาร <c oughs> ถ้าจะกล่าวกันไปโดยธรรมก็ถือว่าเราไม่ได้กำไรอะไรเลย <c oughs> ไปไปมามาก็ต้องต้องเวียนไปเวียนมาเวียน,ายนตายเวียนเกิดมีความสุขมีความทุกข์ตัณฐานะเป็นคนของโลกถ้าเรียกล่าวโดยธรรมก็ถือว่าขาดทุนเพราะเราก้าวเข้ามาสู่ระดับนี้แล้วยังจะมีจุดเวียนว่ายตายเกิดในมตตะโดยหากำหนดมีได้เพราะการได้ฌานโลกีนี้ไม่มีความหมายในการกำหนดแต่งการเกิดคือการตาย ยังนับชาติไม่ทวนเป็นอันว่าก็าเราหาที่สุดของทุกไม่ได้ความเบนสงค์ของค์องคง์สมเด็จพระจอมไตรเทวดากันพุทธบริษัทเจริญสมถภาวนาวิปัสนาภาวนาก็าเป็นอันว่าอย่างน้อยองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าให้หาทางจํากัดความเกิดอย่างขั้นประสูดาบันเป็นตน้น นั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะดีปริสนิดเปนกอานกลางก็ตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาด้วยผมไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ที่ผ่านบนนั้นชินพระนาคามีหรือ <c oughs> เมืาอฉนันถ้าหาวปัญญาวัสนาบารมีของเราแก่กลา้ามีกําลังใจสูงสามารถตตกิเลสเป็นสมุทิเทตบาร ตัดสังโยกสิบเวการได้ไปในผ่านชาตินี้นี่เป็นความเป็นความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านี้การเจริญสังขารสติกรรมฐานแบบต้นในพูดกับมาแล้วก็เป็นแบบปกติที่ทรงอารมณ์ที่มีสม,มาธิหรือว่ามีสติสัมปชัญญะแต่ว่าอีกแบบหนึ่งไม่จังนั้น ถ้ามีเป็นแบบที่สองแต่แบบต้นนทิ้งไม่ได้ยังไงยังไงเราก็ต้องขึ้นตนไปก่อนให้จิตทรงตัวรวบรวมกำลังจิตเป็นโดยเฉพาะเมื่อรวบรวมกำลังจิตไ <c oughs> ม่รไทรงตัวดีแล้วองค์สมเด็จพระปฏิแก้วทรงแนะนำแต่ความจริงแบบแผนที่พระบุราอาจารย์และท่านนักเขียนเขียนไว้มากมายเดวยกัน แต่จุดย่อรจริงๆรวมมาในด้านสังขารสติกรรมธานเราก็ควรจะคิดว่าพระอริยะสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอยู่สี่ระดับนี่แต่เราเรียกว่าสังขารสติเนเรียกว่าพระสงค์คำว่าพระสงฆ์นี่พระพุทธเจ้านับเอาตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ไม่ใช่หมายให้เรายึดเอาจิตเขามยึดสมมติสองถ้้จิตเรายึดสมมติสองมันก็สมมติกันอยู่อย่างนั้นแหละหาความจริงกันไม่ได้ผู้ถูกยึดก็เป็นผู้ถูกสมตตสมติขึ้นเรายึดบุคคลที่เขาสมมติขึ้นเราก็เป็นบุคคลผู้ถูกสมมติตลอดเวลาเอาความจริงไม่ได้เ นี่เนือแท้จริงๆในสังขารนุสติกรรมธานเขาให้พิจารณาจริยาของพระอริยเจ้าคือหนึ่งพระโสดาปฏิผลสองสกิทาคามีผลสามอนาคามีผลสี่อรหัตตผลอนุสติปรวตามนึกถึงนึกถึงว่าพระอริยเจ้าขั้นโสดาบัน ท่านทำยังไงจึงจะเป็นประสูดาบันและทรงคุณธรรมอะไรเป็นเครื่องประจำใจนี่แล้วก็ต้องมาพิจารณาสังโยชน์เป็นเครื่องละมาพิจารณาองค์เป็นเครื่องทรงสังโยชน์ของพระโสดาบันบุคคลนี้จะเข้าไปถึงประโสดาบันได้คนหนึ่งตัดสกายทิฏฐิแบบหยาบ,ยบ โดยพิจารณามีความเข้าใจอยู่เสมอว่าร่างกายของเรามีความตายเป็นในที่สุดก่อนจะตายมันก็มีความไม่เที่ยงมีการเคลื่อนไปไม่มีการทรงตัวนั่พร้อมกันนั่นก็เป็นความทุกข์ทุกข์จากความร้อนความหิวความกระหายความป่วยไข้ไม่สบายความปรารถนาไม่สมหวังทุกข์จากการสุดทรงของร่างกายทุกจากความตายจะ้ามาถึง ทุกจากอารมณ์ไขข้องต่างๆที่ต้องเข้ามากระทบกระทั่าทางถ้ามียังมีสภาพยึดถืออยู่ความทุกเหล่านี้มันจะเกิดแต่ถ้าว่าพระโสดาบันก็ยังยึดอยู่แต่มีคติชัดเอาชัดเกินจริงๆนด้านสกายทิฏก็เป็นว่าพระโสดาบันทราบชัดู่อย่างนังเอาคร่าวๆอย่างยับยับ ก็คือว่ารู้ตัวว่าจะตายเมื่อรู้ตัวว่าจะตายแล้วก็ต้องควนขวายหาความสุขและไม่จะต้องเกิดใหม่นั่นก็คือมาพิจารณาพระรมคําำคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จไปจอมใจที่พระพุทธเจ้าทรงตัด่าชาติพิทุคขาความเกิดเป็นทุกข์เจรารวิรุคขาความแก่เป็นทุกข์มรณนามวิุคขังความตายเป็นทุกข์ โสกับดีเทวทุกตุลมนัสสภาญาติความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ความพลาดพราดจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์คำว่าทุกข์ทั้งหมดนี้ที่องค์สมเด็จปัินาสีบรมบาลศาสนาทรงตรัสเป็นความจริงที่เราจะเชื่อว่าจริงนะต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นจริงไม่เท็สศัก์แต่ว่าเชื่อแล้วกันมาดูตรลักษณญาณ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นสิ่งที่มีชีวิตแจะไม่มีชีวิต,ตองสมเด็จพระธรรมสามิตรทรงตรัสว่าเปลี่นในจังหาความเที่ยงไม่ได้ไม่มีการทรงตัวเกิดขึ้นมาแล้วมีขึ้นมาแล้วก็มีความเสื่อมไปทุกขณะทุกเวลาที่เคลื่อนไปในที่สุดก็พังคนเละสัตว์ในที่สุดก็ต,ดตายอันนี้เป็นความจริงหรือไม่จริง พิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นความเชียงรื่องหน้าของปัญญาก็าไม่เห็นง่ายอันนี้ก็ชื่อว่าเราไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพิจาจรณาโทษของร่างกายที่มันเต็มไปด้วยความทุกข์ถ้าถ้าว่าเรายังเลื้องไม่ได้ยังปานิพานไม่ได้ก็ต้องยึดหัวหัดไปก่อนในด้านของความดีนั่นก็คือทรงสินให้บริสุทธิ์ คิดสัวทึ้งยังไงก็ดีเราจะต้องเกิดเป็นมนุษย์เราไม่ต้องไม่ยอมไปอาบายภูมิคือไม่ยอมเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างเลวที่สุดเราก็จะเกิดเป็นมนุษย์ชั้นดีหรือเป็นเทวดาหรือพรหมการที่จะตัดอาบายภูมิได้ไนั้นก็ต้องรักษาศิลให้บริสุทธิ์ทุกสิขาบทโดยเฉพาะอย่างยิ่งคารวะก็คือสินห้า เจามณีโกศิลสิสพระสองศิลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนี่เป็นอันว่าพระอริยสงสาวกคันประโสูดบาบันท่านมีกำลังจิตแบบนี้เป็นการทรงตัวในอารมณ์ที่ทรงตัวที่เรียกคว่าองค์ก็คือหนึ่งถ้ามีความเคารพในพระพุทธเจา้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์มีศีลบริสุทธิ อย่างนี้เป็นอารมณ์ปกติของท่านไม่มีการดัดแปลงไม่มีการระมัดระวังเป็นการเป็นการทรงตัวอย่างนี้เรียกว่าประสดาบันัน้นในเมื่อเราจเจริญสังขารรูปสติกรมัฐานแล้วก็ตั้งใจไว้โดยเฉพาะสังขารรูปสติเาาากการามายอกันตามระลึกนึกถึงอยู่เสมอนี่เราระลึกึกถึงเห็นได้รูปของประสง์นั้นมันมยังไม่ดี มันต้องลึกนึกถึงปฏิเวทาที่ท่านปฏิบัติเข้าถึงความเป็นพระอริยสงฆ์ด้วยเมื่อตอนนีกตอนนี้เราก็นึกถึงปฏิัวทานนี้ว่าเราจะต้องปฏิบัติให้ได้แล้วก็พยายามทําให้เข้าถึงจุดตน้นคือประโสดาบนันนี่เป็นการเจริญสังขารุสติกรรมฐานอันดับแรกคือชั้นปฐมปีที่หนึ่งเราทําไม่ได้เพราะมันเป็นของไม่ยาก ท่าน,นี้ต่อไปเมื่อทรงความประสูดาบันได้แล้วร้อยังไม่ได้ก็ช่างคิดต่อไปว่าพระสกิทาคามีท่านทำแบบไหนความจริงพระสกิทาคามีก็ละสังโยชน์ได้ทั้งสามระก,การเหมือนกันแต่ว่ามีความละเอียดอ่อนดีกว่าพระสดาบันทั้งนี้พระสดาบันก็ยังหนักอยู่ในด้าของความรักในเพศ ยังหนักอยู่ในความต้องการในความร,ำร่ำรวยยังหนักอยู่ในความโกรธความพยาบาทยังหนักอยู่ในความหลงคือติดในความสวยสดงดงามแต่เท่ว่าอาการทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีโทษเพราะมีศีลเป็นเครื่องบังคับอยู่ได้ด้วยกำลังของศีลแน่นอน,นทั้งศีลนี้มีความ,มไมั่นคงไม่โยกโครงไม่ไเคล่ยงคบนไม่เศร้าหมอง เพราะว่าอารมณ์จิตไม่งคงจัดถือสินประสมุทเจดตอนนี้เราก็มาพิจารณาตาม,ป,าม,มประคำทำสองสางสอยองค์สมเด็จพระบระมโลกเชดเพราะว่าโสดาบันเราอาจจะต้องเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติหรือสามชาติหรือหนึ่งชาติแต่ก็ยังอยู่ในเขตไว้แน่นอนนักเราจะแน่ใจว่ายัางไงว่าเราจะเป็นเอกวิชีก็อีกชาติเดียว ถ้าจะให้ดีขยับอารมณ์จิตก้นไปนิดตามเขตราริยสองขั้นที่สองนั่นก็คือพระสกิทาคามีพระสกิทาคามีนี่มีการลดตัวในด้านของความโลภและความรักลดตัวในด้านของความโกรธความเจ็บปวดลดตัวในความหลงจะมีบ้างก็เบาบางที การลดตัวและได้ความโลด้วยความรักั่นก็คือท่านใช้อสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติควบกับสกายกายคตานุสติกรมฐานสกุกับสกายทิฏฐิควบกันในร่างภาแร่างกายของคนและสัตว์สุกปรกมันไม่เที่ยงเป็นทุกแง่น้ตามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เรื่องอารมณ์อย่างความต้องการในการอารมณ์เบาที่สุดเ,เกือบจะไม่เหลือเลยเรียกว่าอารมณ์สัมผัสเกือบจะไม่มีความรู้สึกเห็นว่าร่างกายของคนสัตว์ทั้งเราก็ดีของเขาคนดีเต็มไปด้วยความสกปรปกในเมื่อมันเห็นว่าสกปรปกแล้วจะมีความต้องการตรงไหนอันนี้จิตยืนเป็นเอ,าอกาตารมณ์ โดยการดีสองตัดความโกรธความพยายาบาตรพรด้พรมิหารสี่ได้กระสินสี่ตามที่ศึกษามาแล้วเทียบกับเุสกกายาทิฏฐิเพราะว่าเราจะตายร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราใครเขาเย็นด่าจะว่าจะกันจะแกล้งจะไปไปโกรธก็เพื่อประโยชน์อะไรปัจจัยแห่งความโกรธก็คือนำมาสู่ความทุกข์ไม่มีประโยชน์ อารมณ์จิตทรงเป็นเอกาตารมอารมณ์ของความหลงคิดว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราทรัพย์สินทั้งหลายในโลกมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเือนกันตายแล้วไปไม่ได้ถ้าหลงอยู่กับมันเป็นก็มันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเราวางเส้นได้มันก็มีความสุขแต่ว่าพระสิธาคามีนี่ความรักจังตัดได้ไม่ได้ขาดความโลภไม่ได้ขาด ความโกรธไม่ได้ขาดความหลงยังไม่ได้ขาดแต่ว่ามีอาการเบาบางนักเป็นกันแต่นิดๆหน่อยๆจิตใจไม่ผูกพันเกินไปความต้องการในทรัพย์สินมีอยู่แต่ไม่ถึงกับต้องการร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีีิงแค่ทรงคุณภาพไหเป็นไปก็พอใจแล้วนี่ความโกรธยังมีอยู่แต่ก็นิดหน่อยกระทบนิดหน่อยแล้วก็หายไป ความหลงในร่างกายยังมีอยู่ชั่วขณะนิดเดียวเห็นคนสวยผ่านไปสองนาทีก็หายสวยคิดว่าร่างกายเป็นเราเรืนองเราคิดอยู่เสมอว่าไอ้ร่างกายของเรานี้มันไม่ทรงตัวมันจะต้องตายไปในสุดเราไม่สามารถจะบังคับมันได้แต่ว่าการพอใจในร่างกายก็มีอยู่บ้างแต่เพียงเล็กน้อยนี่แปลกายของพระสกิทาคามี เมื่อเราวิจารณาทราบอย่างนี้แล้วก็คิดว่าเราจะพยายามประพฤติตามท่านต้องเป็นพระสกิทาคามีให้ได้นี่เรียกว่าสังขานุสตินี่ต่อไปเราเห็นว่าพระสกิทาคามีได้แล้วยาต้องเกิดเป็นมนุษย์อยีกหนึ่งครั้งมันแสนจะทุกข์แล้วเกิดชาตินี้ก็เต็มไปได้วยความทุกข์จะเกิดประมาใหม่ดียังไงก็ตามมีทรัพย์สินมากมีปัญญามากมีอำนาจศาสนาบารมีมาก มันก็ไปพ้นอนิจจังทุกขังหน้าตาของเกิดแก่เจ็บตายนี่เราไม่ต้องการดูพร้านาคามีท่านห้านาคามีท่านตัดได้หมดมนุสสโลกเลิกกันไม่กลับไปอีกมีเทวโลกกับพรมโลกเท่านั้นแล้วก็ไปนิพพานนี่ท่านทำยังไงทั้งอาทัายสกายาติฐิปิจนาว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ก็พ uhm, ิจารณาไปเอาร่างกายการสุปกรรมฐานกายเอกตาลติขึ้นมาเป็นเครื่องวัดการจัดความรู้สึกพอใจในเพศแทนเด็กถายถ้ารมนี้เกิดขึ้นมาเป็นเอกตารมมเห็นว่าร่างกายสุกรกเห็นร่างกายมันจะมีสภาพสลายตัวจิตใจความรักในร่างกายของเราและของคนอื่นมันก็ไม่มี ตอนนี้ตามพระบาลีท่านบอกว่าความรู้สึกในเพศไม่มีพระนาคามีเป็นผู้มีสุจิแห้งแลยย้วไม่ปรากฏหมดความรู้สึกในเพศรายการเรียนสองพระนาคามีแต่ความโกรธความเจ,จ็บบาทได้อย่างแท้จริงมีอารมณ์เป็นเอกาตาอาร,รมณ์ขยันดาจะว่าจะนินทาจะดุเสริญไม่มีความรู้สึกไม่สภาพมันตอ่อไม้ รู้ว่าเขาดา่าเขาว่าเขาน้นท่าเขาเสียสีแต่จิตใจมันเย็นมีความรู้สึกสบายรู้สึกมีอารมณ์ย้อนถอยหลังไปว่าคนที่ว่าเรานี่มีสภาพเหมือนคนบ้าให้วาจาของคนนี้มันไม่ศักดิ์สิทธิ์เจะด่าจะแช่งไงก็ตามถ้าเราดีที่อย่างเดียวมันก็เลวไปตามคําเขาว่าไม่ได้ถ้าเราเลวแล้วเขาจะชมมาดีแล้วก็ไม่ดีตามเป็นอันว่าคนพูดเป็นคนโง่ไม่มีใครคนฉลาด จิตใจกับพระอริยสงฆ์ตอนนี้มีความสุขมากมีอารมณ์สบายมีความเยือกเย็นเป็นคนคลายกับไม่มีทุกข์สิ้นเลยแต่ยังมีทุกข์อย่างนิดหนึ่งเท่าสะเก็ดของปลายลิ้นแับปีกลิ้นไอ้ลิ้นน่ะตัวมเล็กแต่มีความทุกข์อยู่แต่ปลายปีกลิ้นนิดเดียวทุกข์อย่างน้อย ตอนนี้ไปแล้วก็คิดว่าการเป็นพระอนาคามีการปฏิบัติแบบนี้ยังดีไม่เทยงที่สุดตายจากความเป็นมนุษย์ยังต้องไปอยู่เป็นเทวดาหรือพรหมต้องใช้ความเพียรเพื่อก้าวเข้าไปสู่นิพพานก็วเวลานี้เราพบศาสนาขององค์สมเด็จพระพิติตมารแล้วตัดให้พี่นาฏไปเสยียเลยให้มันหมดไปก็ามานั่งค้ำดูว่าพระอนาคามีท่านทำยังไงถึงเป็นพระราหัน ก็มาดูว่าท่านพิจารณาร่างกายนี้ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราท่านก็ไม่เมาในรูปฌานและรูปฌานโดยยึดรูปฌานและรูปฌานเป็นกําลังสําหรับจะเข้าไปห้ามหันกิเลสให้เปสมุทเทตระหานไม่ติดในรูปฌานและรูปฌานว่าเป็นของดีเลิศเพราะถ้าติดนั่งก็ยับยั้งอยู่แค่นั้นไม่กล้าต่อไป นี่กำลังใจของ่านาคามีตอนนี้ต้องการอย่างเดียวคือใช้รูปฌานและรูปฌานเป็นบันไดข้ามสูป่ปณิพันธ์ลวบกลวงกำลังใจให้จิตนอนอยู่ในกุศลเป็นปกติคิดเสมอว่าเห็นแล้วร่างกายพังแน่โลกนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ช้านานเท่าไรเราก็ต้องจากโลกนี้ไปทรัพย์สมบัติงหลายไม่มีความหมายสำหรับเราในเมื่อเราตายแล้ว เมื่อชีวิตอยู่ก็ต้องใช้ต้องกินปลนเปลอยร่างกายเป็นของธรรมดาแต่มีความรู้สึกว่าร่างกายคล้ายสุนัขเน่าที่เรากําลังก็อยู่ต่อไปเราจะต้องขามข้ามพ้นจากภัพสภาวะที่ต้อใชยกายสุนัขเน่านี้ต่อไปให้ได้เมื่อจิตใจมีความคล่องตัวแบบนี้แล้วก็เข้าไปตัดมานะความทือตัวทีต่ทตนเห็นว่าคนณสัตว์มีสภาวะเสมอกัน มีธาตุสี่เท่ากันมีความรักสุขเกิดทุกข์เหมือนกันตายแล้วเกิดเหมือนกันไม่ถือตัวใครดีใครชั่วใครประเสริฐใครไม่ประเสริฐอุทธจะมีอารมณ์ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านจับเฉพาะปิพันธ์เป็นอารมณ์จิตคิดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีมีจิตคิดอย่างเดียวคือปินพนันธ์ท่านสุดท้ายตัดฉันทากราคา่ความพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและภูมิโลกเสีย มีจิตจับเฉพาะนิพพานโดยเฉพาะเท่านั้นนี่พระนาคามีท่านเด็ดเป็นพระหรหันต์ท่านปฏิบัติอย่างนี้ในเมื่อเราจะเินสังขารนุสติกรรมฐานเราก็มีความต้องการเช่นเดียวกับท่านมีความพอใจเหมือนท่านท่านบรรดาท่านพระธบริสัตทุกท่านมีกระลออารมณ์จิตคิดถึงสังขารนุสติกรรมฐานตามแนวที่อธิบายมาแล้วนั้นเป็นแนวตรงโดยเฉพาะ กำลังใจของท่านก็จะเข้าถึงคุณงามความดีตามที่องค์สมเด็จพระจีนสีต้องการคืออย่างเร็วที่สุดเราเป็นประสูดาบันดีไปนิพนานสกิทาคามีาพระนาคามีดีที่สุดก็ได้เป็นพระอระหันต์อรบันดาท่านพุทธบริษัทของท่านการเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดเวลาเสร็จแล้วข้อสัญญาบอกเวลาปรากฏ ต่อทีนี้ไปพระบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูดล้ลมไม่ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจรารณาตามอธิยาสายยิกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกกดเวลา